เด็กหญิงหยกอ่ะที่เรียกนะที่ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ปีนกำแพงไปใส่ไม่ใส่เสื้อผ้าชุดนักเรียนอะไรเงี้ยผมสงสารแม่เขานะ แม่เขาเนี่ยเข้าใจปัญหาแม่เขาสอนก็ไม่เชื่อฟังแม่เลยทำตัวเป็นอะไรก็ไม่รู้ถ้าเป็นลูกผมไม่ได้แล้วผมฆ่าทิ้งเลยอ้าวจริงๆเด็กอย่างนี้ไว้ได้ที่ไหนนะถ้าเป็นลูกผมผมไม่เอาหรอกงั้นตอนนี้เมื่อก้าวไกลออกมาเป็นฝ่ายค้านนะเห็นบอกจะไม่ลงคะแนนให้เพื่อไทยผมอยากฝากทางก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์เนี่ยในฐานะน้องๆนุ่งๆเนี่ยคิดใหม่คิดใหม่คิดยังไงคิดว่าครั้งที่แล้วเพื่อไทยเขาจัดก้าวไกลจัดเนี่ยเพื่อไทยเขาลงให้ไหมลงไหมครั้งที่แล้วก้าวไกลเป็นคนจัดเพื่อไทยเขาก็ลงให้แล้วครั้งนี้เพื่อไทยจัดคุณจะตอบแทนบุญคุณเขาไม่ได้เหรอ อย่างเพื่อไทยก็เคยพูดนะครับสื่อก็เอาเทปมากรอนะครับไม่เอา พรรคพลังประชารัฐอะไรทำนองนั้นนะหรือเอาของคุณเศรษฐามาพูดว่า ไม่เอา ใครที่จะมีมาตรา112อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่มีครับผมเรียนตรงๆมีแต่ก้าวไกล นะจะให้ผมเป็นรองนายกรัฐมนตรี แล้วก็ผู้สื่อข่าวก็ไปถามคุณชัยธวัฒน์แล้วนี่คุณชัยธวัฒน์ก็ ยอมรับเช่นนั้นนะ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยไม่ได้สนใจนะเรียนตรงๆเรื่องตำแหน่งนะ ผมอยากจะช่วยให้ไม่ว่าทั้งก้าวไกลไม่ทั้งเพื่อไทย นะจัดตั้งรัฐบาลได้ งั้นตอนนี้เมื่อก้าวไกล ออกมาเป็นฝ่ายค้านนะ เห็นบอกจะไม่ลงคะแนนให้เพื่อไทย ผมอยากฝากทางก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์เนี่ย ในฐานะน้องๆนุ่งๆเนี่ย คิดใหม่ นะคิดใหม่คิดยังไงคิดว่าครั้งที่แล้วเพื่อไทยเขาจัดก้าวไกลจัดเนี่ย เพื่อไทยเขาลงให้ไหม ลงไหม ครั้งที่แล้วก้าวไกลเป็นคนจัดเพื่อไทยเขาก็ลงให้ แล้วครั้งนี้ เพื่อไทยจัด คุณจะตอบแทนบุญคุณเขาไม่ได้เหรอ นะถึงแม้จะมาเป็นฝ่ายค้านก็150เสียงอะไรก็แล้วแต่ก็ลงให้เขาก็หมดเรื่องใช่ไหม นะ ลงให้เขาหมดเรื่องแล้วสิ่งที่ก้าวไกลจะลงให้เพื่อไทยทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมฝาก พรรคก้าวไกลไปด้วยนะถ้าลงให้เพื่อไทยทั้งหมดเนี่ยนะ มันก็ทำให้เพื่อไทยจัดรัฐบาลประเทศชาติเดินหน้าได้ นะสิ่งที่ก้าวไกลจะได้ก็คือว่าโอ้ก้าวไกลนี่นะ แมนจริงๆนะ ได้เป็นฝ่ายค้านก็ยังลงให้ใช่ไหม เพราะจะทำให้การเลือกตั้งข้างหน้าของก้าวไกลได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นอีกใช่ไหม แล้วใครๆก็รู้ว่า ถึงจะเป็นรัฐบาลไปแล้วมันก็จะต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรี นะถ้าน้องๆนุ่งเห็นไม่ต้องไปดูไกลเขาคุณประยุทธ์จะปรับไม่รู้กี่ครั้งเดี๋ยวกี่ครั้ง เพราะเวลาเข้าไปบริหารประเทศชาติมีบางคนบางพรรค อะไรต่างๆนะนอกลู่นอกทางไปแสวงหาผลประโยชน์ นะ พรรคที่เป็นนายแกนนำเขาก็ปรับเปลี่ยนได้ นั้นก้าวไกลเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านไปตลอด สภาชุดนี้ที่ไหนเล่า ใช่ไหม รับรองสนับสนุนเขาไปลงคะแนนเสียงเขาไปก่อน นะเดี๋ยว3 เดือน 4 เดือนน่ะหัวหน้ารัฐบาลเขาก็ปรับ นะปรับรัฐมนตรีได้เอาพรรคนู่นออกเอาก้าวไกลเข้าไปได้ นะเพราะฉะนั้นก็ชี้ทางสว่างให้ก้าวไกลนะเพื่อให้การทำงานของ พรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับบรรดากลุ่มมวลชนต่างๆทั้งหลายเนี่ยที่ผมก็ดูคลิปนะบุกไปที่พรรคเพื่อไทย นะเข้าไปเอาสีสาดเอาหุ่นไปเผาเผาอะไรต่างๆนี่นะ มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายไม่ใช่แค่ไม่เหมาะสมนะ มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเลยทีเดียวเพราะว่า พรรคเพื่อไทยเขาจัด นะ ยังไงก็แล้วแต่นะก็ขอให้พี่น้องประชาชนถือว่าเมื่อคุณเลือกเข้ามาแล้วหมดหน้าที่แล้ว นะครับเขาจะบริหารจัดการยังไงก็ให้เป็นเรื่องของเขาไม่ว่าก้าวไกลไม่ว่าเพื่อไทยไม่ว่าพรรคไหนนะก็ให้เป็นเรื่องของพรรคการเมืองนั้นๆ ถ้าไม่ดี คุณครั้งหน้าคุณก็อย่าไปเลือกเขา ใช่ไหมถ้าเขาทำดีคุณก็ไปเลือกเขาเลือกให้มากยิ่งขึ้น มันก็คิดแค่นี้ไม่ใช่ว่าพอเลือกตั้งเสร็จ คุณก็จะต้องไปตามเอาตามใจคุณ นะก็เนี่ย พรรคก้าวไกลไงไปตามใจด้อมทั้งหลาย จะไปเชิญพรรค ชาติพัฒนากล้าเข้ามาร่วม ก็ดี เสียงมันจะได้เพิ่มขึ้นจาก312เสียงเป็น314แล้วก็เดินหน้าต่อไปปรากฏว่าโดนด้อมมาจากไหนก็ไม่รู้เป็นใครไม่รู้กูก็ถอย พอถอยปุ๊บก้าวไกลก็จะไปขอเพิ่มไม่ได้เลยก็มี312เสียงเนี่ยนะ แล้วก็พอโหวตก็แพ้เพราะไม่สามารถหาเพิ่มได้ใช่ไหมฮะ ตรงเนี้ยก็ต้อง เป็นบทเรียนของก้าวไกลที่ว่าไปเชื่อไอ้คนภายนอกมากเกินไป นี่พูดถึงเรื่องม็อบ ม็อบเนี่ยก็เราก็เห็นหน้าเห็นหน้ากันอยู่ เนี่ยบรรดาม็อบทั้งหลายรู้ไหมว่า ถ้าอยู่กลางถนน ถ้าคุณชุมนุมคุณไม่ได้ขออนุญาตคุณก็ผิดกฎหมาย นี่คุณมาเหยียบพื้นที่ส่วนบุคคลเขาพรรคเพื่อไทยเขาเนี่ยเข้าไป1ตารางนิ้ว1ตารางเมตรเลยก็ผิดกฎหมายแล้วบุกรุกนะครับ นี่ไม่ใช่แค่นั้นเข้าไปถึงหน้า อาคารเขาเลยเนี่ยบุกรุกเต็มตัวใครเข้าไปวันนั้นนะ มีภาพถ่ายมีคลิปเครื่องเบียบพิษกฎหมายบุกรุก แล้วก็เอาหุ่น นะครับ จุดไฟเผาสาดสี รู้ไหมนี่ผิดกฎหมาย จำคุก7 ปีนะพูดเลย เด็กหญิงหยกอ่ะที่เรียกนะ ที่ไม่เชื่อฟังครูบาอาจารย์ปีนกำแพงไปใส่ไม่ใส่เสื้อผ้าชุดนักเรียนอะไรเงี้ยผมสงสารแม่เขานะ แม่เขาเนี่ยเข้าใจปัญหา แม่เขาสอนก็ไม่เชื่อฟังแม่เลยทำตัวเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ถ้าเป็นลูกผมไม่ได้แล้วผมฆ่าทิ้งเลย อ้าวจริงๆ เด็กอย่างนี้ไว้ได้ที่ไหน นะถ้าเป็นลูกผมผมไม่เอาหรอก นะ ผมฆ่าทิ้งเลย